โอ้ยพี่มุกหล่อมากพี่ซิวใส่
เราไปห้ามความรู้สึกใครคิดไม่ได้หรอกครับผม จริงๆคู่จิ้นหรือว่าคู่หลายคู่มันก็มีแบบว่าเอกลักษณ์ของแต่ละคู่ครับเราก็มีเพื่อนที่แบบว่ามีเป็นสายวายคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าก็ ยังไงอ่ะก็รู้สึกว่า ไม่เข้าใจไม่เป็นไรแต่ก็รู้สึกว่าเราก็ทำเต็มที่ในหน้าที่ของเราแล้วก็อยู่ด้วยหนูแล้วก็สบายใจ happy อะไรเงี้ยแล้วก็แฟนคลับสนับสนุนแล้วก็ support เราก็อยากพัฒนาตัวเองด้วยเราไม่ใช่แค่รับรางวัลแล้วก็ให้มันจบไปเรารู้สึกว่าเราก็ได้กำลังใจในตรงนี้ในการพัฒนาฝีมือของตัวเองเหมือนกัน
อย่างพวกเรา
ไป90 ปีเลย ตอนนั้นหนูก็อายุประมาณแบบประมาณ 30 แล้วแหละครับ <laughs> อยากให้ทุกคนอยู่ด้วยอยู่ครับ
เฮียก็40แล้วครับ
แล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่แบบ คอยทำนู่นทำนี่ให้เราตลอดเลยครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเล่นแฮชแท็กหรือว่าคอยซื้อของขวัญมาให้พวกเราครับ แล้วก็คอยเป็นรอยยิ้มเป็นความสุขให้แบบพวกเรามาตลอดเลย
อ่ะเฮีย
นี่หนูเอาฮอนไหม
หนูอยากกินฮอนมากเลยครับตอนนี้มีไหม
นี่ไงฮอนอยู่ที่มือ
อยากกินเลยอ่ะแต่อันนี้เราเก็บไว้ในงาน
เดี๋ยวให้กินสามก่อนหนูหันหน้าหนูหันหน้ามาหนูหันหน้ามา
ตรงตาตรงตาตรงตาจมูก
โอ้ยหน้าเหมือนต้น
ไหลเข้าตา
หนูเหงื่อออกง่ายอ่ะ
จริง หนูเป็นคนฮอตกว่าเฮียตั้งแต่เมื่อไหร่
หนูฮอตมากเลยตอนนี้
อ่ะโอเคนะ
อ่ะโอเคค่ะ
ต่ออีกหนึ่ง
อ่ะต่ออีกนิดนึง
อีกนิดนึงโอเค
โอเค
อ่ะเฮียเฮียเฮีย
เดี๋ยวเดินนะเนี่ย
ใช่เฮียก็มีรถใหม่นะ
ฮะ
อ๋อคนละรถ
อ่ะฝากฝากฝาก
ครับผม
รถ
ขาย
อ่ะฝากหน่อยลูก
แล้ว ฝากหน่อยสำหรับใครที่สนใจกับรสชาติใหม่จ้า
ครับผม ครับผมก็ฝากด้วยนะครับฮอนนะครับ feel น้ำแข็งใสนะครับผมก็บอกเลยว่าเย็นสดชื่นนะครับผมเหมาะกับช่วงอากาศร้อนๆสงกรานต์ summer นี้มากๆนะครับผม
อ๋อ
อ๋อใช่ใช่
ใช่ครับจริงๆจะ on วันนี้
วันนี้เลย
คืนนี้แล้วครับประมาณ สองทุ่ม 5 นาทีใช่ไหมครับ ก็ได้ไปเป็นกรรมการกับเฮียครับ แล้วก็มีพี่นิวพี่จิ๋วด้วยโอ้โหรู้สึกแบบวันนั้นดีใจมากๆเลยครับที่ได้กลับไปรายการอีกครั้งแล้วก็ได้เจอพี่นิวพี่จิ๋วด้วย
ใช่ ใช่จริงๆเรามีอะไรพิเศษอีกเนาะหนูเนาะรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากที่แบบ ได้ร่วมอะไรสักอย่างเดี๋ยวมาดูคืนนี้แล้วกันครับผมว่าจะมีโชว์อะไรหรือเปล่า
ไปในครั้งนี้ในฐานะกรรมการมันมีความตื่นเต้นหรือมันมีความแปลกใหม่กว่าที่ผ่านมายังไงบ้างครับ
ก็ครั้งแรกไปเป็นหน้ากากครับ ส่วนครั้งนี้ไปเป็นกรรมการซึ่งจะไปกระชากหน้ากากของพี่ๆออก ครับ
เพราะว่าหนูโดนกระชากหน้ากากเรียบร้อยแล้ว
โดนกระชากไปแล้วครับมากระชากคืน ก็คืนนี้จะกระชากได้ไหมก็ต้องรอดูนะครับ ให้เป็นหน้าที่ของกรรมการของหนูกับเฮียแล้วก็กรรมการท่านอื่นด้วย
ไม่รู้ว่าเราช่วยอะไรหรือเปล่าแต่พยายามช่วยเต็มที่แล้ว
ไม่รู้ช่วยอะไรได้ไหมครับ
อย่างเฮียซีเห็นความยิ่งใหญ่